เป็นแบบนี้วันที่ต้องการกำลังใจที่สุด สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทิ้งกันนะ บ้านยายเก็บฟืนแม่สาก็ไปค่ะบ้านน้องที่จมน้ำแม่สาก็ไปนะบ้านยายอุ่นแม่สาก็ไปค่ะ แม่สานึกถึงตอนที่เราเสียน้องชมพู่ทุกคนมาช่วยแบบเต็มใจสุดๆอะเต็มใจที่สุดเรื่องอื่นคือมันมาโดนเสี้ยมโดนปั่นทีหลังนี่เองค่ะนะเพราะเงินเพราะรายได้มันยั่วใจค่ะเมื่อก่อนพวกเราลำบากมาก ขุดมันเกี่ยวข้าวดำนากรีดยางคือทุกคนที่นี่เอาจริงๆไม่เคยได้โอกาสที่หาเงินได้ง่ายอ่ะ พูดแบบไม่ต้องแปลเลยนะ พวกเราไม่เคยได้รับโอกาสที่หาเงินได้ง่ายแบบนี้มาก่อนถือว่าหาเงินได้ง่ายมากอาชีพเกษตรกรคืออาชีพที่เก็บเงิน แทบหาเก็บเงินเก็บไม่ได้เลยหากินยังไม่พอหาเก็บนี่อย่าฝันเลยว่าจะมีนะคะหาเก็บเนี่ยนะคิดดูนะว่าพวกเราแข่งกันทำงานพวกเราแข่งกันทำเกษตรอะนอนกันประมาณคนละ4 ชั่วโมงนะหน้าฝนเนี่ยแทบใส่รองเท้าบูทนอนเลยนะคะเฝ้าสวนยางใส่รองเท้าบูทไว้ตลอดเวลาเฝ้าสวนยางถ้าเกิดครึ้มฝนมาหรือว่าเสียงฝนมาอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆนี่พวกเราก็วิ่งหยอดน้ำกรดกันแล้วต้องใส่รองเท้าบูทไว้ตลอดเวลานั่งพักก็ห้ามหลับนะ4 ทุ่มเนี่ยกรีดเสร็จ4 ทุ่มนั่งพักก็ห้ามหลับค่ะนะแล้วน้ำยางจะหยดประมาณ3 ชั่วโมง น้ำยางจะหยดประมาณ3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะทีนี้เราก็รอน้ำยางหยดใช่ไหมคะในระหว่างนั้นเราก็ใส่รองเท้าบูทรอถ้าฝนตกมาก็คือที่กรีดไว้เสียแรงเปล่าเสียหมดเราต้องรอวิ่งหยดน้ำกรดแล้วเอาเวลาไหนไปนอนคะตื่นเช้ามาหน้าฝนนะถ้าเป็นหน้าฝนนี่ตื่นกลางคืนกรีดยางตื่นเช้ามาเตรียมตัวเตรียมทำกับข้าวอาหารอะไรให้ลูกไปโรงเรียนเสร็จส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จนะ วิ่งไปหยอดน้ำกรด นะหยอดน้ำกรดยางไปดำนาทำนาไถนาตกค่ำมากรีดยางชีวิตจะเป็นแบบนี้ทุกวันหาเวลาพักผ่อนน้อยแล้วรายได้เนี่ยน้อยมากค่ะ รายได้ไม่พอกับรายจ่าย แล้วทีนี้พอมาเจอการทำช่อง YouTube มันง่ายมากอะมันได้เงินง่ายเอาจริงๆมัน จะใช้คำว่าอะไรดี มันง่ายมากค่ะถ้าเทียบกับความหนักหน่วงในการทำงานเกษตรแทนที่จะแบบ จะหากินยังไม่พอหาเก็บนี่อย่าฝันเลยค่ะ นะ การทำช่อง YouTube ได้เงินง่าย อย่างแรก ต่อให้ไม่มี FC ที่ อยู่เบื้องหลังเป็นพิเศษนะคะ ต่อให้ไม่มี FC ที่อยู่เบื้องหลังเป็นพิเศษนะ ก็จะได้ยอดวิวที่ตีเป็นเงินเหมือนที่น้าไหลเขาบอกอะไรค่ะนะ ก็จะได้ยอดวิวที่แปลเป็นเงินได้ เงินเดือนครูที่โรงเรียนยังไม่เท่านี้ นะคะ ครูที่โรงเรียนยังได้เงินเดือนไม่เท่าการเป็นยูทูบเบอร์ นอกจากการได้ยอดวิวแล้วถ้ามี FC หลังบ้านล่ะคะ จะไปไหนทีสตาร์ทรถทีมีแม่คนนู้นแม่คนนี้อะค่าขนมค่าน้ำมันค่ากาแฟค่านู่นค่านั่นค่านี่ถ้ามีแม่แม่10 คน20 คนแม่ยานสวัสดีค่ะกอดกอดค่ะแม่ยานของหนู ใช่แม่หนูนึกถึงความอบอุ่นเมื่อก่อนนะวันข้างหน้าหลังจากวันนี้หลังจากไลฟ์นี้ของหนูนะใครจะเอาไปทำเป็นประเด็นใครจะด่าใครจะว่าอะไรเชิญค่ะหนูไม่เครียดหนูไม่โกรธหนูไม่แค้นหนูไม่อาฆาตใครใครจะทำอะไรเชิญเพราะว่าหนูห้ามก็ไม่ได้แต่หนูขอพูดเพราะว่าวันนี้ยายอุ่นเสียแล้ว นะ หนูไม่มีความอาฆาตให้ใครหนูไม่มีความอาฆาตใคร ในวันที่เราสูญเสียลูกยายอุ่นมาเต็มบ้านหนูเลยค่ะ ทุกคนทุกคนจริง ๆ ช่วยกันเตรียมงานจัดงานอะไรให้จนเสร็จจนจบนะคะ ที่นี่คนกกอกเขามีน้ำใจนะ เวลาบ้านงานงานแต่งงานศพงานอะไรก็ช่างอะนะทุกงานพวกเราก็จะมารวมกันหมู่บ้านเล็กๆอะมีไม่กี่คนหรอกค่ะนะ จริง ๆ แล้ว เห็นไหมจริง ๆ แล้วพอถึงวันแบบนี้คนกกอกต่างหากล่ะคะที่ไม่ทิ้งกัน คนข้างนอกเขาจะมองยังไงก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ คนกกอกด้วยกัน วันนี้มองเถอะว่า เนี่ยเอางานศพของยายอุ่นเป็นที่ตั้งนะคะ วันนี้มองเถอะค่ะว่าวันที่พวกเราสูญเสียคนในหมู่บ้านจริง ๆ แล้ว มีไหมคะ คนที่อยู่ข้างนอกที่มาสนใจพวกเราที่มันมากกว่าคนกกอกด้วยกัน แม่สาจอดรถวันนี้บ้านก็บ้านงานก็ไม่ได้มีใครอะไรมากมาย ก็เป็นญาติยายอุ่นบ้าง ญาติสามียายอุ่นบ้าง ก็เป็นธรรมดานะตามธรรมดาตามเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านๆอะตามประเพณีบ้านเรา ญาติฝั่งนี้บ้างนิดๆหน่อยๆไม่กี่คนญาติฝั่งนู้นไม่กี่คนนะอย่างพี่สมบัติแกก็มีเมียใช่ไหมคะเมียแกอยู่หมู่บ้านอื่นก็ญาติเมียแกบ้างมาแล้วก็ไปไปแล้วก็มากลับอะไรแบบเนี้ยก็มีกันไม่กี่คน จริง ๆ แล้ว พวกเราก็มีกันคือคนกกอกแค่นี้เอง ก็เป็นบ้านโล่งๆที่ไม่ได้มีแขกเหรื่ออะไรที่มันสำคัญอะไรมากนะ อย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันอยู่ภายนอกมากไปจริง ๆ แล้ว พวกเราควรจะรักกันนะ พวกเราควรจะรักกัน ใครจะเอาไลฟ์นี้ไปทำคอนเทนต์ไม่เป็นไรค่ะแม่สาอยากพูดถึงความอบอุ่นที่คนกกอกด้วยกันเรามีให้กันนะเมื่อก่อนนี้ขุดมันดำนาเกี่ยวข้าวทำอะไรนี่เราไปกันนะหมู่บ้านเล็กๆนะวันนี้เกี่ยวข้าวใคร พวกเราจะรวมตัวไปลงแขกลงทุ่งนั้นเลย นาของคนนี้คนเดียว พวกเราจะไม่คืออย่างขุดมันเกี่ยวข้าวนี่นะพวกเราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนไม่ขวางทางกันนะไม่ปาดหน้ากันไม่ตัดหน้ากันเพราะคนในหมู่บ้านที่เป็นแรงงานมีน้อยคนนะคะ คนในหมู่บ้านที่ใช้แรงงานที่อยู่ในวัยกลางคนอยู่ในวัยทำงานได้เนี่ยอยู่ในวัยแรงงานเนี่ยมีไม่กี่คนคนในหมู่บ้านเล็กๆที่เนี่ยที่อยู่ในวัยแรงงานมีไม่เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาจะขุดมันทีจะเกี่ยวข้าวทีนะพวกเราก็จะวันนี้ไปสวนของคนนี้นะเราก็จะรวมตัวกันไปแล้วเราจะไม่ลงคิวที่มันทับกันนะ